ภาพบ้านหรูของเขตต์ ฐานทัพค่ะ ทุ่มเงินสร้างกว่าหลายล้าน เปิดภาพบ้านหรูของเขตต์ ฐานทัพ เป็นดาราชายมากความสามารถและมากด้วยผลงานในวงการบันเทิงค่ะ หากใครที่เห็นก็มักจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับหนุ่มเขตต์ ฐานทัพ จะพาทุกคนนั้นมาดูบ้านของเขาที่สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรง แต่จะสวยน่าอยู่ขนาดไหนมาดูไปพร้อมๆกันค่ะเจ้าตัวเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือ เป็นพระเอกที่ครองหัวใจสาวๆมานานหลากหลายปีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นมีใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ความคมความหล่อเท่ในสไตล์ไทยๆ แล้วก็หลายคนต้องยอมรับเลยนะคะว่าเจ้าตัวเป็นอีกหนึ่งคนที่มากด้วยคุณภาพจริงๆ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่ประกวด Dutchy Boy and Girl ค่ะ แล้วก็เริ่มถ่ายนิตยสารเธอกับฉัน ก่อนที่จะเริ่มมีผลงานการแสดงในละครเรื่องรักเต็มวัย วัยอลเวง และผลงานอื่นๆอีกมากมายค่ะ ล่าสุดจะพาทุกท่านนี้ไปชมกันค่ะ เป็นบ้านของเจ้าตัวที่ทุ่มเงินสร้าง ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ทุ่มเงินสร้างบ้านหลังนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นบ้านที่ดูแล้วหรูน่าอยู่มากๆเลย บ้านหลังนี้เขาอยู่กันแบบครอบครัวมีความสุขมากๆ อบอุ่นมากๆ โดยรอบก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ที่มองแล้วมีความสดชื่นจริงๆค่ะ จะเป็นยังไงสำหรับบ้านหลังนี้เรามาชมภาพกันค่ะ